<laughs> โอ้โหเสียงโหยหวนซะเหลือเกิน โอ้โหกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมมิตรรักแฟนเพลง <laughs> และมหาชนคนเล่นเกมทุกท่าน ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเกมเปรต ซึ่งเป็นเกมของประเทศเพื่อนบ้าน ผมไม่แน่ใจว่าสัญลักษณ์แบบนี้เป็น <laughs> เสียงแบบ <laughs> มีส่งท้ายด้วย เป็นเกมของน่าจะเป็นเกมประเทศเพื่อนบ้านแล้วน่าจะเป็นเกมของประเทศเมียนมาหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ ใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ โอ้โหเสียงโหยหวน เด็ดเนาจู <laughs> การเล่นเหมือนคล้ายๆไอ้นั่น Temple Run อะ ฟิว เออ <laughs> ชอบเสียงมากเลย <laughs> อะไรวะ ตึบเนาจูกแปลว่าอะไรวะ เฮ้ยเกมดีกว่าแม่การะเกดเยอะเลยเนี่ยแม่ลูกเกดอะ โหลดผ่านไปโอ้โห ไม่ชอบเสียงมากเลยอะ เสียงภาคให้อารมณ์มากเลยอะ อืม ฮึบ ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย เดือดเนา โอ้โหวิ่งออกนอกลูกก็โอ้โอ้ยเหยียบซ้ำเลย โอเค ผมจะพยายามวิ่งไปให้ไกลที่สุดเพื่อจะดูว่าเกมมีลูกเล่นอะไรบ้างกูชอบเสียงพากย์เหลือเกิน กูอยากชอบเสียงพากย์เลยเออ เออ ก็อยากชอบเสียงพากย์เลย <laughs> ให้อารมณ์มากเลย ขี่เกวียนขี่เกวียน เอ้า <laughs> เด็ดเอาจูกต่อยกับเอเลนเป่า <laughs> ชอบเสียงตอนจมน้ำ เลย ปึ๊บเราได้มาหัก <laughs> แม่ง โอเคไป กระโดดข้ามหักซ้าย กระโดดข้าม ได้แล้วเว้ยอันนี้ก็กระโดดข้าม อันนี้มุด เราต้องไปให้ไกลโอ้โหไฟบังทางเกือบมองไม่เห็น กูไม่รู้อะไรกูข้ามไว้ก่อนไอเทมหรืออะไรไม่รู้กูข้ามไว้ก่อน <laughs> ชอบเสียง เออ ทำไมเหมือนวิ่งวนเป็นวงกลมเลยวะ เออเฮ้ยมาได้ไกลแล้วเว้ย ไกลแล้วเว้ย
Not you. Now.
โอ้ มึงยังมีหน้ามาเหยียบกูซ้ำอีกแล้วไอ้